การกินอาหารของชาวอิสราเอลนะครับผมเราก็จะตักผักไปก่อน ผักไปก่อนนะผักไปก่อน นี่เป็นเนื้อนะครับ เนื้อวัว ใส่ลงไปฮะใส่ลงไป
อ๋อสลัด
ฮัมมุสหน่อยฮัมมุส
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้
ฮัมมุส ถั่วบดนะฮะถั่วบดโอ้โห อ่ะนี่ก็จะใส่ซอสสองอย่างที่เขามอบให้เป็นซอสผักชี นั่นนั่นนั่น
ซอสกระเทียมไอ้กระเทียมนะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวลองกัดนะ
แต่แป้งหอมมากเลยนะ แป้งหอม
เวลาเคี่ยวกันครับ
แฮมเบอร์เกอร์ ของชาวยิวนะฮะ เป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไง สุดยอด